สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศสวนตอนเย็นๆครับ เย็นของวันอังคารที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมืดช้าหน่อยครับ เพราะว่าใกล้จะเข้าสู่หน้าร้อนครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะมืดเร็วกว่านี้ครับ 6 โมงก็จะ 18 นาฬิกาก็จะตะวันตกดินแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ 18 นาฬิกาเศษๆครับ ก็ดวงตะวันก็ยังไม่ลับขอบฟ้าเท่าไหร่ครับ ยังเป็นสีแดงสีทองอยู่ครับ ผมซื้อแกลบมาครับ จะเอาแกลบมาหมักไว้ในรองปูนตรงนี้ครับ ก็จะเทแกลบลงไปแล้วก็เอาขี้วัวโปะข้างหน้าแล้วก็เอาดินกลบครับ แล้วก็เอาน้ำรดให้มันชื้น แกลบก็จะได้ย่อยสลายครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเข้าเล้าไป ผมลืมเอาไก่เข้าห้องนอนครับ เพราะว่าสังเกตดูเวลา ใกล้จะมืดครับ เขาก็จะหาที่นอนครับ ถ้าเกิดไม่เอาเข้าไปในห้องนอนก็จะ ตัวผู้เขาก็จะบินออกมาข้างนอกไป เข้าห้องนอนเลย ตัวเมียก็จะออกมาเลยครับ ต้องให้เข้าห้องนอนครับ เพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะดื้อครับ เขาจะบินออกข้างนอกครับ ขนาดตัดปลายปีกไว้เขาก็ยังกระโดดได้ครับ กระโดดบินได้ครับ ออกไปเขาก็ไม่ไปไหนแล้วครับ ก็อยู่ในสวนนี่แหละครับ ถ้าตัวเมียยังอยู่เขาก็จะวนอยู่แถวนี้แหละครับ คือถ้าตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในคอกเขาก็จะไม่ไปไหนไกลครับ แต่ส่วนมากที่ผมเอามาใหม่ๆ เขาเคยบินขึ้นบนต้นไม้ครับ หาที่นอนครับ พอได้ที่นอน เขาก็จะอยู่ตรงนั้นแหละครับ พอมืดเขาก็จะนอนอยู่ตรงนั้นครับ ก็ค่อยมาจับเขาเข้าเล้าก็ได้ครับ ถ้าช่วงเขาแตกตื่นหรือว่าเราไปตามไล่เขาก็อาจจะเตลิดหนีไปไกลครับ ก็ปล่อยเขาก็จะหาที่นอนใกล้ๆนี่แหละครับ คือถ้าเราไม่เอาเข้าเล้า เพราะว่าคอกไก่ที่ผมทำก็ มันไม่สูงครับที่กั้นข้างบนก็ไม่มีที่กั้นเขาสามารถกระโดดข้ามออกมาได้ครับ คือสังเกตดูถ้า6 โมงกว่าๆครับ ตะวันเริ่มจะตกดินเขาเริ่มจะหาที่นอนครับ ตัวผู้เขาก็จะกระโดดครับ ข้ามคอกครับ เมื่อกี้ผมมัวแต่เทแกบครับ ไม่ได้มอง นึกว่าเขาจะไม่ออกมาครับ แต่ว่าก็เอามาเข้าห้องนอนเรียบร้อยครับ เลี้ยงไก่ก็ต้องดูสถานที่ให้ดีครับ ดูชุมชนดูแหล่งที่เราจะเลี้ยงครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยงธรรมชาติแบบแต่ก่อนมันไม่ได้แล้วครับ มันต้องมีสถานที่เฉพาะครับ บางทีเราต้องศึกษาให้ดีครับ เวลาจะเลี้ยงว่าเขตชุมชนหมู่บ้านที่เราเลี้ยง วิถีชีวิตเขาเป็นยังไงครับ เขาเลี้ยงไก่อยู่แล้วหรือว่าเขาต้องการอยู่แบบสงบครับ บางทีก็จะมีปัญหาเหมือนในข่าวครับ ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรตามทาวน์เฮาส์ตามหมู่บ้านจัดสรรตามที่เป็นชุมชนที่เขาต้องการพักผ่อนไม่ต้องการที่จะอยู่ใกล้พวกที่ทำเกษตรพวกเลี้ยงสัตว์ครับ แม้แต่สุนัขครับนกพวกนี้ครับ เสียงก็จะมีปัญหาครับ ก็เป็นทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นข่าวบ่อยๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลี้ยงก็ต้องอาจจะอยู่ในชุมชนตามหมู่บ้านที่คนรอบข้างเขาก็เลี้ยงก็อาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ ก็ชอบเหมือนกันประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าจะปล่อยให้เป็นอิสระเหมือนสมัยโบราณก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติก็คงไม่ได้แหละครับ ต้องหาที่จำกัดให้เขาอยู่ครับ นอกจากว่าเราจะมีที่ส่วนตัวครับหลายๆไร่ครับ อยู่ในที่ห่างไกลชุมชนครับ ก็อาจจะปล่อยเลี้ยงภายในรั้วบ้านเราได้ครับ เพราะว่าบางทีทุกวันนี้ไก่ก็ขันแม้กระทั่งกลางคืนครับ เพราะว่ามันจะมีแสงไฟตลอดครับ สัญชาตญาณพอเห็นแสงไฟเขาก็จะร้องครับ จะขันครับ มันก็อาจจะไปรบกวนทำให้เพื่อนบ้านรำคาญนะครับ ก็ต้องดูให้ดีครับ ส่วนผมเองก็ดูแล้วก็ข้างๆบ้านก็เขาก็ไม่ได้อะไรครับ เพราะว่าเขาก็เลี้ยงไก่อยู่แล้วครับ แต่ผมมาเลี้ยงผมก็ต้องจำกัดบริเวณครับ ให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ไปรบกวนบ้านข้างเคียงครับ ไม่งั้นก็จะมีปัญหาได้ครับ ก็เรียบร้อยครับ เอาไก่เข้าที่นอนเรียบร้อยครับ <laughs> ต้องล็อกให้ดีครับ กันสุนัขกันแมวมารื้อกรงครับ เข้าไปกัดครับ การที่เราชอบธรรมชาติเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ครับปลูกพืชหรือว่าทำทุกอย่างครับ เราก็ต้องดูให้ดีครับ เพราะว่าธรรมชาติ แบบสมัยก่อนบางที บางพื้นที่เขาอาจจะไม่ชอบครับ ก็ต้องดูให้ดีอย่างที่พูดนั่นแหละครับ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังครับ จะได้อยู่กันแบบปกติสุขครับ ผมก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะมีปัญหา จะทำอะไรก็พยายามอย่ามีปัญหากับเพื่อนบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่เลี้ยงสุนัขครับ เราก็ต้องป้องกันสัตว์ของเราให้ดีครับ อย่าให้ไปสร้างความเดือดร้อนหรือว่าสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นครับ นึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กครับที่ รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยจะมีข้อกำหนดเคร่งครัดเท่าไหร่ครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามหมู่บ้านตามทุ่งนาก็ปล่อยไปไหนก็ได้ครับ ไม่ค่อยจะมีเขตของใครของมันเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่ใช่หน้าเพาะปลูกครับ ก็จะปล่อยไปได้เต็มที่ครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าจะล้อมเป็นที่ของใครของมันเลยครับ เข้าไปลุกล้ำกันก็จะมีปัญหาครับ ก็ต้องระมัดระวังครับ ทุกวันนี้เราก็ต้องศึกษาให้ดีครับ ศึกษาบริบทของสังคมให้ดีครับ ทุกวันนี้ว่าคนเราเขาเปลี่ยนวิถีชีวิต ไปใช้ชีวิตกันแบบไหนครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ทำแล้วก็มีปัญหาเราก็จะไม่มีความสุขครับ ไม่สงบสุขครับ ก็พูดเยอะไปสักหน่อยครับ <laughs> หลังจากจับไก่มาแต่ว่าต้องมาเทแกบให้เสร็จครับนี่ครับ ผมซื้อมา2ถุงครับแกบดิบถุงละ40 บาทครับ ก็จะใช้เวลาหลังเลิกงานครับ มาทำงานในสวนเล็กๆน้อยๆครับ อาจจะทำไม่ได้นานเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวก็มืดครับ ก็ต้องรีบทำครับ ก็อาศัยช่วงวันหยุดครับ ค่อยเข้ามาทำให้เต็มที่ครับ ผมจะเทขี้วัวลงไปครับ ขี้วัวก็คือ เพื่อให้เขาเข้าไปหมักแกบอีกทีนะครับ เพราะว่าขี้วัวเขาจะมี น่าจะเป็นจุลินทรีย์พวกนี้ครับ ตามความคิดของผมนะครับ แล้วก็เอาดินกลบอีกที แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มครับ ก็คือก้นรองโคนผมก็ไม่ได้กักน้ำครับ เพราะว่ามีรูทะลุรูระบายน้ำครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแฉะครับ เพราะว่าถ้าแฉะแล้วมันจะเน่าครับ ก็ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมา เวลาที่แกบ หมักได้ที่ก็ หายร้อนแล้วก็ค่อยมาผสมดินอีกทีนึงครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกผักในกระถางถ้าเราใช้ดินล้วนๆมันจะหนักครับ ผมก็เลยทุกวันนี้เน้น เป็นวัสดุเบาๆครับพวก เปลือกมะพร้าวสับแล้วก็ แกบดิบครับหมักเอาไปผสมดินกระถางเราก็จะเบาครับแล้วก็ไม่เปลืองดินเลยครับดินอยู่ตรงนี้ครับผมหมักไว้แล้วครับ ก็ เอามาโรยครับเพื่อ ดินก็เพื่อให้เก็บกักความชื้น ไม่ให้ระเหยแห้งเร็วครับ ก็เหมือนหมักแบบธรรมชาตินั่นแหละครับ ส่วนระยะเวลาการหมักก็ ไม่ตายตัวครับไม่เร่งรีบก็ผมก็หมัก ทิ้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับเพื่อให้ มันย่อยสลายแล้วก็ ไม่มีความร้อน เดี๋ยวน้ำก็ค่อยมาลด ตอนที่ลด น้ำต้นไม้ก็ได้ครับตอนไหนก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ ทำขั้นตอนให้เสร็จเรียบร้อยไปก่อนครับ เพราะว่าจะมืดเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมคิดว่า ถ้าแกบย่อยสลายหรือว่า หมักได้ที่แล้วก็คงจะยุบตัวลงไปอีกครับ ก็หมักดินไว้ใช้แบบง่ายๆครับหมักแกบ หมักดินไว้ใช้แบบง่ายๆครับ เรียบร้อยครับ ปิดไว้ก่อนครับ กันแมวมา ขี้ใส่ครับเพราะว่าแมวเยอะครับ แมวแถวนี้เยอะครับ ถ้าดินตรงไหนเป็น กองหรือว่าเป็นดินร่วนๆเขาชอบมา ทำเป็นห้องน้ำครับแมว ตอนนี้ก็มีลมพัดมาตลอดครับผมหมักดินเสร็จก็จะมืดพอดีครับเดี๋ยวยุงก็ออกมาครับก็ต้องรีบเข้าบ้านครับตอนนี้ บรรยากาศโพล้เพล้ครับตะวันใกล้จะตกดิน นี่ครับ ที่ผมหมักแกบไว้เอาถุงปุ๋ยคลุมไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ต้องเดินไปดูไก่อีกทีครับ หลังจากที่เขาเข้าห้องนอนแล้วครับจะไปดูไข่ครับว่า วันนี้เขาไข่เพิ่มอีกกี่ใบครับ หลังคากันฝนก็ยังไม่เสร็จครับ ผมเอาแผ่นสังกะสีบางๆครับ มาวางกันไว้ก่อนครับ แล้วก็เอาถุงมาปิดข้างบน แล้วก็เอาไม้ เอายางเศษยางครับ มาทับไว้ครับ ไม่ให้มันปลิวครับ ยังไม่มีเวลามาทำเดี๋ยววันหยุดกันครับ ค่อยมาคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงครับ หลังคา ยังคิดไม่ออกครับตอนนี้ เอาชั่วคราวไปก่อนครับ ฝนก็คงอย่าเพิ่งตกครับ เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้จะมีฝนตกพายุครับ ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันครับ มะเขือเทศสุกครับ ที่เหลือจากนกกินครับ เดี๋ยวเอามาให้เขากินในเล้าครับ ก่อนนอนครับ กินเพิ่มวิตามินครับ บำรุงผิวพรรณครับ <laughs> มะเขือเทศฟักทองเยอะมากครับตอนนี้ ไก่เขาก็ชอบกินครับ ให้กินก็จิกกินหมดครับ ลูกสุกครับ ตัวเมียก็ชอบกินครับ สงสัยจะบำรุงผิวครับ รักสวยรักงามครับ ตัวผู้จะนอนนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ